สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าเช้าที่อังกฤษจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเก้าโมงเช้าแล้วจ้ะ นะ จอยก็มาสวน จอยไม่ได้มาสวนสองวันจ้ะเพื่อนๆ จอยไปบ้านแม่ย่าเนาะ ทีนี้ ก็เลยแวะมาดูสวนก่อนไปทำงานจ้ะ มาเปิดให้บ้านอุโมงค์มีอากาศถ่ายเท เพราะว่าจอยได้ปิด ประตูหน้าต่างเขาไว้แล้วเอาผ้าที่ว่าสำหรับกันหิมะกันน้ำแข็งอะจ้ะนะ เอาคลุมผักเอาไว้จ้ะ ถ้าไม่คลุม ผักก็จะตายจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศกลับมาหนาวอีกแล้วจ้ะอาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่ผ่านไปอากาศนี่ประมาณสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด องศานะเพื่อนๆนะ อาทิตย์นี้กลับมาเหลือตอนกลางวันนะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม องศาจ้ะ กลางคืนอากาศก็จะต่ำลงกว่าเดิมนะเพื่อนๆ ก็อากาศต่ำลงก็ประมาณสัก ห้าองศา หกองศาประมาณนี้จ้ะนะ บางวันตื่นเช้ามาก็เป็นน้ำแข็งจ้ะ จอยก็จะพาเพื่อนๆมาดูสภาพ กล้ามะเขือ กล้าไอ้เนี่ยของจอยกล้าแตงกวา แล้วก็ ไอ้กล้าไอ้นี่จ้ะ กล้ามะระคิดนานเพื่อนโทษทีนะ มาดูว่าผักอะไรที่จอยปลูกในสวนตอนนี้สภาพเขาเป็นยังไง
จอยก็ได้เอาผ้าออกแล้วเนาะ อย่างที่จอยได้บอกเพื่อนๆ ผ้าที่คลุมไว้เอาออกละ เดี๋ยวจอยก็จะคลุมก่อนจะกลับบ้านจอยก็จะคลุมเขาอีกจ้ะ อันนี้ก้าพริกจ้ะนะ พริกไอ้พริกหนุ่มนั่นแหละเพื่อนๆจอยยังไม่รดน้ำนะ เพราะว่ากลางคืนมันเย็นอยู่จ้ะ ปล่อยให้เขาแบบนี้ก่อน เพราะว่าเขายังมีความชุ่มไง ยังมีความชุ่ม อยู่ใต้ดินนะจ๊ะนะ หน้าดินอาจจะดูแห้งๆ แต่ว่าใต้ดินนี่ก็คือยังยังมีความชุ่มอยู่ ก้ามะเขือเทศจ้ะ ก้าแตงกวา ก้ามะระในนี้ก็ ไม่ได้โตเหลืองจ้ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ปลูกได้เท่าที่ปลูกได้ละจ้ะ มันเอาแน่เอานอนกับอากาศไม่ได้ไง ผักคะน้า จอยก็เพาะคะน้าในนี้อีกจ้ะเนี่ย แล้วก็ก้าแตงกวา ก้าคะน้า ปลูกเอาไว้เพาะเอาไว้ มันไม่พอกินไง อันนี้ก็พวกผักสลัดจ้ะ นี่ก็ผักสลัดก็เริ่มโตแล้วจ้ะ เริ่มโตเริ่ม ไอ้นี่ละ เริ่มเห็นผลผลิตแล้ว ได้กินก็สองสามรอบแล้วจ้ะปีนี้ นะ ขนาดยังเพิ่งเริ่มต้น ก็ได้กินเยอะพอสมควรจ้ะ จอยถอน ต้นหนามเขาออกจ้ะ นี่รดน้ำ ไอ้นี่สักหน่อยจ้ะ ก็อย่าอย่าเพิ่งเบื่อจอยด้วยจ้ะเด้อ จอยถ่ายคลิปในสวนให้ดู มันอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนอยู่ต่างแดนจ้ะ เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าปลูกอะไรได้ได้มั่งเนาะที่อังกฤษ เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ มันไม่เหมือนบ้านเราอะจ้ะมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ปลูกกินนะจ้ะซื้อเขามันแพงเพื่อนๆใครมีเงินก็ซื้อได้จ้ะนะคนไม่มีเงินก็ ปลูกกินก็ดีจ้ะ จอยก็ลงทุนมันก็เยอะอย่างที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนบางคนบอกนั่นแหละจ้ะ แต่เรามีความสุขที่จะทำไงนะ มันก็เลยไม่ค่อยคิดอะไรมากมายจ้ะ อันนี้จอยได้เด็ดไปกินแล้วนี่กำลังแตกอีกเห็นไหมเพื่อนๆอย่าไปถอนเขาแค่แบบเก็บใบเขากินนะจ๊ะ เพื่อนๆงามมากจ้ะ เป็นน้ำมันเป็นน้ำค้างเกาะ เชอร์รี่จอยจอยก็หวั่นๆแบบว่ามันกลับมาหนาวอีกอะส่วนใหญ่ถ้ากลับมาหนาวอีก พวกเชอร์รี่พวกแพรพวกพลัมพวกแอปเปิลอะไรเงี้ยเพื่อนๆเขาไม่ค่อยรอดนะ ลูกเขาก็จะแข็งตายอะจ้ะเนี่ยจ้ะ ลูกเขากลัวลูกเขาติดลูกแล้วมันจะแข็งตายเพื่อนๆถ้าอากาศมันยังไม่กลับมาร้อนเนี่ยเพราะว่าเชอร์รี่นี่เขาต้องการแดดจ้ะ ดอกเยอะอยู่พอสมควร จอยก็เอานี่มา ติดติดเอาไว้ เพราะว่ามดอยู่ในกระถางเนี้ยเยอะจ้ะนะ มันก็จะไต่เข้าไปมันก็จะไปเกาะนี่เห็นไหมมันเกาะกับไอ้กระดาษกาวเนี่ยจะ หาซื้อได้ตาม garden center ทั่วไปจ้ะ เพราะว่าวันนั้นมามดเยอะมาก ไอ้นี่ก็เหลืองจ้ะนะ เหลืองเหลืองเหี่ยวเหี่ยวของเขานั่นแหละ กุ้ยช่ายก็ งามอยู่จ้ะตัดกินได้แล้วจ้ะนะ อันนั้นผ้าที่จอยคลุมไว้ตรงนี้ก่อน <coughs> เนี่ย ต้นผักเสี้ยนที่จอยเอามาปลูกจ้ะของปีที่แล้ว เขาก็เริ่มโตเนาะ ผักชีจ้ะ มันก็ยังชุ่มๆอยู่ ผักชีนี่เป็นผักที่ว่าทนหนาวได้ดีจ้ะ ปลูกไว้ตั้งแต่น่ะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนก็ได้จ้ะนะแต่ว่าเขาจะมาเริ่มขึ้นให้เรางอกให้เราก็ช่วง ช่วงประมาณเดือนกุมภาไป ไปปลายเดือนกุมภาเขาก็เริ่มแล้วจ้ะ ทางภาคเหนือนะทางภาคใต้นี่จะขึ้นเร็วอยู่เพราะว่าภาคใต้เขาจะร้อนกว่าภาคเหนือของอังกฤษจ้ะภาคใต้ของอังกฤษอ่ะ จะร้อนเร็วแล้วก็ ร้อนเหมือนเมืองไทยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเอ้ยกอเบ้อเร่อเลย เนี่ยจะปลูกง่ายนะสำหรับจอยจอยคิดว่า เนี่ยปลูกง่ายสุดจ้ะนะผักชีเนี่ยปลูกง่ายสุดกับคะน้าแล้วก็ผักสลัดจ้ะ นี่ อันนี้ก็ กล้ามะเขือเพื่อนจอยพยายามเด็ดดอกเขาทิ้งจ้ะเพราะว่ามันไม่สมควรที่จะออกดอกอะนะเพราะต้นเล็กเกินไป ต้นเล็กเกินไปไม่สมควรที่จะมีดอก แต่เขาก็โอ้โหออกดอกออก อะไรเยอะแยะเพื่อนๆเด็ดจนไม่หวาดไม่ไหว มันก็ตายหรือเปล่าเนี่ยมันมันจะตายเลย ดินแห้งเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้รดน้ำอีกจ้ะ ผักสลัดในกระต้า นั่นก็ผักสลัดจ้ะเดี๋ยวจอยจะลดเลยจ้ะ ตรงนี้ โอ้โหผักกวางตุ้งจอยออกดอกเพื่อน มันขึ้นไปขนาดนี้เชียวเหรอกวางตุ้ง ใจจอยไม่ได้อยากจะจะปลูกนะกวางตุ้งไอเนี่ยเพื่อนๆ เม็ดมันร่วงตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ มันร่วงใส่ไงมันก็เลยงอก อ่าค่อยๆรดไปให้มันดูดน้ำ เนี่ยแถวเนี้ยถุงแถวเนี้ยคือมะเขือยาวนะมะเขือยาวจะโตเร็วอยู่จ้ะ มะเขือยาวจอยปลูกมะเขือยาวที่นี่นะ จอยได้กินลูกนะเพื่อนๆนะมะเขือตอแหลนี่ก็ได้กินเมื่อปีที่แล้วมะเขือเปราะก็ได้กินเมื่อปีที่แล้วปีก่อนๆหน้านู้นจอยปลูกมะเขือพวกมะเขือเปราะ ไม่เคยได้กินลูกจ้ะ นะเพราะว่ามันปลูกยากเพื่อนๆพอเริ่มออกดอกอากาศก็หนาวแล้วอ่ะมันก็เลยแบบตายจ้ะ แต่ที่ได้กินผลผลิตอะคือมะเขือยาวจ้ะ นะ มะเขือยาวปลูกปีไหนก็ได้กินปีนั้นนะจ้ะ ถึงมันจะไม่ได้กินลูกเยอะแต่ก็คือติดลูกลูกให้เราพอได้กินสักประมาณห้าหกลูกเงี้ยจ้ะ ปีที่แล้วจอยได้กินเยอะอยู่มะเขือตอแหลจ้ะมะเขือตอแหลบ้านเราโอ้โหดกมาก มะเขือเปราะก็ได้กินพอสมควรจ้ะไม่เยอะแต่ก็ถือว่าพอได้กินนะมะเขือยาวก็พอได้กินจ้ะ <coughs> ก็พอได้กินน่ะจ้ะนะพอได้แบบว่าหายากไปเพื่อนๆไปซื้อเขามันแพง เอาจริงๆซื้ออะไรก็แพงจ้ะนะมันของนำเข้าอ่ะเพื่อนๆมันไม่ใช่ของแบบ ไม่ใช่เขาไม่ได้ปลูกที่นี่ไง เขานำเข้ามันก็แพงอ่ะ จะกินก็ ก็บ่นไม่ได้อ่ะ เพราะว่าใครเขาจะขนของมาขายให้เราถูกๆมันไม่ใช่อยู่เมืองไทยเพื่อนๆเขาเสียภาษีเข้ามา มาจะกินเราก็ต้องเข้าใจ ลดจ้ะลดไป บางอันก็ต้องการน้ำ ที่จอยเอาไม้ค้ำค้ำไว้อย่างเงี้ยนะเพื่อนนะเพราะว่าจอยเอาผ้าผ้าขาวนี่คลุม ถ้าไม่คลุมไม่ได้จ้ะ ผ้าผ้าไม่คลุมนี่กลับบ้านเก่ากันหมดจ้ะพวกผัก กลับบ้านเก่าหมายถึง ไม่ได้กินนะจ้ะตายหมด ประมาณเนี้ยจ้ะ เรียนรู้ในการปลูกผักในต่างแดนเพื่อนๆบางคนเขาก็ปลูกเขา เขามีงบประมาณแบบทำบ้านอุโมงค์ใหญ่ๆทำกรีนเฮาส์ใหญ่ๆแล้วเขาก็ใส่พวกเครื่องทำความร้อนนะจ๊ะนะ แต่จอยไม่มีงบขนาดนั้นจ้ะจอยก็ทำเท่าที่จอยทำนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็เริ่มเติมโตละ <coughs> ได้กินไม่ได้กินก็คอยรุ้นกันนะจ๊ะ ดูในนี้กันจ้ะ คะน้าก็ยัง เนี่ยจะเหลือแค่นี้แหละคะน้าไม่เยอะจ้ะ ต้นแตงกวาจอยก็เหี่ยวๆแล้วจ้ะมันหนาวไงเพื่อนๆแตงกวาจะใจเสาะอยู่จ้ะ บรรดามะเขือ มันก็ไม่งามจะใบเหลืองแล้วค่อยบำรุงเขาช่วงหน้าร้อน ตอนนี้บำรุงไปไปรดน้ำมากๆไม่ได้รากเน่าจ้ะมันหนาว มะระจอยก็ใบเหลืองแต่มันก็เลื้อยจ้ะแต่มันใบเหลืองอยู่ไง นะเลื้อยแต่ใบเหลือง นี่ผักสลัดจอยในนี้ กำลัง กำลังงามจ้ะเดี๋ยวจอยจะรดน้ำสักหน่อย รดน้ำสลัดหน่อยจ้ะ ผักสลัด ในตะกร้า อย่างเงี้ยจ้ะปลูกผักอย่างเงี้ยก็จะอย่างเงี้ยอากาศเย็นๆหนาว เห็นบอกว่า อีกสองสามวันอากาศก็ยังหนาวอยู่นะแต่เขาจะมาไอ้นี่ ออกมาดีกว่า อากาศจะกลับมาอุ่นก็ วัน วันศุกร์อะจ้ะ กลับมาโลถ้ากลับมาอุ่นไม่ใช่ว่ามันค่อยๆอุ่นนะเพื่อน พอกลับมาอุ่นนี่คืออุ่นแบบ เขาเรียกอะไรอะ อุ่นแบบแบบ แบบรวดเร็วเลยอะเพื่อนๆพออุ่นแบบรวดเร็วปุ๊บโอ้โหผัก ปรับตัวไม่ทันเหี่ยวอีก เออมันปรับตัวไม่ทันมันก็เหี่ยวมันเฉาเหี่ยวเฉาตายอีกเพื่อนๆรากเลิกเงี้ย ปวดหัวอยู่กูดเบอรี่ต้นนี้ปีนี้ออกออกลูกแล้วเนี่ยออกลูกละ ลูกออกสีเหลืองๆแดงๆไงชอบกล มันเป็นอะไร เป็นยังไงอะไรของมันสตรอเบอรี่จอยก็ เห็นไหมออกดอกแล้วจะแดงๆน่ะคือดอกสตรอเบอรี่จะมีดอกสีแดงกับดอกสีขาวเพื่อนเราค่อยมาดูกันว่าลูกเขาจะเป็นยังไง ลูกเขาจะโตไหมจอยปลูกปลูกแค่นี้แหละ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ไง นู่น เปิดอันนี้ให้มันอากาศถ่ายเท ฟักไต้หวันจ้ะ คิดว่าเขาจะตายไม่ตาย ยังทนโอเคอยู่ รูบาบปนั้นมาตัด เดี๋ยวจอยก็จะเอาอันเนี้ย เอาใบเขาเนี่ย เอาใส่ในเนี่ย ใส่ใน compost เนี่ย compost ของจอย นะที่ไว้หมักหมึกอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆ อืม ปิดฝาหน่อยเถอะ ดินรู้สึกแห้ง ให้มันอบๆอ้าวๆไว้ รูบาบก็เหลือประมาณนี้ อันนี้ไง กูดเบอรี่ อันนี้ อันนี้ลูกสีเขียวเพื่อนๆ เมื่อกี้นี่อาจจะเป็นลูกสีเหลืองนะ อาจจะเป็นพันธุ์สีเหลืองหรือสีแดง ต้องมารอรุ้นกันจ้ะ ปีนี้ดกเหมือนกัน จอยก็จะดอง จะดองขายจ้ะ นะ ทำกูดเบอรี่แช่อิ่มอ่ะจ้ะ ทำขาย <coughs> ดกอยู่จ้ะ ราสเบอรี่ของจอย จอยตัดกิ่งมันก็เลยแบบ ไม่มีดอกเนาะ อันนี้กำลังขึ้นจ้ะนี่ ราสเบอรี่ เนาะ สวนจอยก็ทำได้แค่นี้แหละเพื่อนๆเอ้ย บางคนก็โห สวนรกจัง มันเป็นสวนนะ มันไม่ใช่บ้าน เพื่อนๆจะให้มันสะอาดสะอ้านเหมือนบ้าน เหมือนที่ว่าเราอยู่อาศัยนั่งดูทุกวันไม่ใช่ สวนก็คือสวนนะจ๊ะ นะ เพื่อนๆว่าจอสวนจอยรกนะ เพื่อนๆดูสวนติดกันนั่นน่ะ ยังกับป่าดงดิบ บางคนก็โอ้โห รกจัง อย่างเงี้ย หาเรื่องไง ถ้าจอยของจอยรกก็ของ ของคนนั้นก็อาจจะเป็นป่าดงดิบละ มีเวลาก็มาทำ ไม่ใช่มีเวลามานั่งแต่ เก็บเศษหญ้าในสวนเพื่อน ไม่ใช่มีเวลามานั่ง ทุกวันทุกวันทั้งวี่ทั้งวันจอยมีงานมีการอื่นที่ต้องทำไงเนาะ พูดถึงอ่ะ คนไหนที่ดูจอยนานๆก็ก็จะเข้าใจจ้ะ นั่นไงศัตรูจอยอะบินมาละ คนไหนเพิ่งเข้ามา บาง คือเขา เขา เขาคือแบบ ไม่รู้อะจ้ะ เขาอาจจะไม่ชอบขี้หน้าจอยอะเพื่อนๆ นี่ไงเพื่อนๆดูนี่ บลูเบอรี่ดอกเขาจ้ะ แต่ว่าจอยไม่เคยได้กินลูกนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม นกกินหมดก่อน นก เขาจัดปาร์ตี้กินก่อนจ้ะ <coughs> นี่ อันนี้ก็สตรอเบอรี่จ้ะ เดี๋ยวจอยจะถอนต้นหอมไป
เหลืองละ แรกๆมันก็งามอยู่อะจ้ะไว้ในกรีนเฮาส์อะ เอาออกมาข้างนอกทีนี้มันเลยแบบ สภาพแบบนี้แหละ นี่สภาพแบบ เหลืองๆอะจ้ะไม่เป็นไรกินได้ อากาศมันติดหนาวไง เลยเหลืองเลย เหี่ยวด้วย เราจะเก็บผักชีด้วยจ้ะ ไปให้หมด มาตัดที่ไหนมาถอนจ้ะเพราะว่าเขาเริ่มจะออกดอกไง เขาเริ่มจะออกดอก รากมันก็ไม่ได้อวบเหมือนเหมือนกับที่เขาขายนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นจ้ะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ถอนพอประมาณ เอาไปกินจ้ะ เนี่ยเพื่อนๆรากเขาขนาดนี้ก็ทานได้นะ เราจะตัด รากฝอยเขาออกจ้ะ นี่ จอยก็ตัดรากฝอยเขาออกก็เหลือรากประมาณนี้ เพราะว่าจอยปลูกเป็นกอจ้ะมันก็เลยพันกันอย่างนี้มันเลยไม่โตเต็มที่เนาะ ไม่เป็นไรจ้ะ เราปลูกไว้กินเอง อ่าใส่ในกระต้าเนี่ยจ้ะ เอาไปอีก
เพราะว่า จะเอากระถางหนึ่งไว้แบบว่าเอาไว้กินเลยไม่ไม่เอาไม่เอาออกไม่ไปตัด ไม่ไปตัดไอ้นี่เขาจะไม่ไปตัดไอ้ ไม่เอารากอะนะ ปล่อยให้เขาแบบว่าอยู่ในกระถางจะทิ้งไว้สักกระถางหนึ่งจะไว้กินเรื่อยๆเก็บกินเรื่อยๆ อันนี้ เขายังอ่อน สามารถปลูกลงไปอีกได้ เพราะว่ากระถางจอยเอาไว้ปลูกอย่างอื่นด้วยไง เอาไว้ปลูก ผักอย่างอื่น พวก ไอเนี่ยไอเขาเรียกอะไรล่ะ คะน้าจ้ะ นะ เอาแค่นี้ก่อนเพื่อนๆ ตัดไปแค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวจะกินไม่หมดนะเอาไปประมาณนี้เราจะเอารากเขาไว้ ไว้ทำสามเกลอ โอเคเพื่อนๆจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย